สวัสดีครับ สวัสดีครับกระผมชื่อเด็กชายณปกรณ์พัฒพิรุณน้องไปตังศึกษาอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สามห้องกรุณาครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงณติชาบุญพันธ์ น้องฟ้าใสศึกษาอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สามห้องกรุณาค่ะ
ฟ้าใสทราบไหมว่าปัญหาสิ่งแวดล้อมในประเทศไทยเกิดจากการอะไร
ทิ้งขยะไม่เป็นที่ค่ะ
ถูกต้องครับ หรือการกำจัดขยะที่ไม่ถูกวิธี ซึ่งส่งผลกระทบโดยตรงต่อสุขภาพและคุณภาพชีวิต แน่นอนว่ามนุษย์อย่างเรานี่แหละที่เป็นคนลงมือทำ เพราะอาจจะคิดว่าสิ่งเหล่านี้เป็นแค่ขยะ ไม่จำเป็นต้องให้ความสำคัญอะไร
แต่ในความเป็นจริง นั้นรู้หรือไม่ว่าทุกครั้งที่เราทิ้งขยะไม่ถูกที่ล้วนมีความผิดถูกจับถูกปรับได้
ทิ้งขยะไม่ถูกที่ระวังถูกจับถูกปรับ หนึ่ง การทิ้งขยะในที่สาธารณะ มีโทษปรับไม่เกิน สองพัน บาท พรบรักษาความสะอาดและความเป็นระเบียบเรียบร้อยของบ้านเมือง พศ สองห้าสามห้า มาตรา สามสิบเอ็ด วงเล็บสอง และ ห้าสิบสี่
สอง การทิ้งขยะ หิน กรวด ดิน เลนทราย ลงในบริเวณที่ปลูกหญ้าและต้นไม้ ซึ่งราชการส่วนท้องถิ่นและราชการส่วนรัฐวิสาหกิจ เป็นเจ้าของมีโทษปรับไม่เกิน สองพัน บาท พรบรักษาความสะอาดและความเป็นระเบียบเรียบร้อยของบ้านเมือง พศ สองห้าสามห้า มาตรา ยี่สิบหก และ ห้าสิบสี่
สาม การทิ้งขยะในน้ำที่เป็นบ่อ สระ หรือที่ขังน้ำ ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งเดือน หรือปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ มาตรา สามร้อยแปดสิบ
สี่ การทิ้งซากสัตว์ซึ่งอาจเน่าเหม็นในหรือริมทางสาธารณะ ปรับไม่เกิน ห้าพัน บาท มาตรา สามร้อยเก้าสิบหก
ห้า การทิ้งขยะที่ส่งกลิ่นเหม็น หรือละอองสารเป็นพิษ หรือน่าจะเป็นที่เพาะพันธุ์พาหะนำโรค หรืออาจเป็นอันตรายต่อสุขภาพ ปรับไม่เกิน สองพัน บาท พรบการสาธารณสุข พศ สองห้าสามห้า มาตรา ยี่สิบห้า วงเล็บหนึ่ง
หก ให้เกิดกลิ่น แสง รังสี เสียง ความร้อน สิ่งมีพิษ ความสั่นสะเทือน ฝุ่นละอองเขม่าเถ้าหรือกรณีอื่นใด จนเป็นเหตุให้เสื่อมหรืออาจเป็นอันตรายต่อสุขภาพ ปรับไม่เกิน สองพัน บาท พรบการสาธารณสุข พศ สองห้าสามห้า มาตรา ยี่สิบห้า
การรักษาสิ่งแวดล้อมนั้น แน่นอนว่าเราสามารถเป็นส่วนหนึ่งได้ เพียงช่วยกันทิ้งขยะให้เป็นที่ และแยกขยะก่อนทิ้งเสมอ ขอบคุณครับ